ไม่มีฐานไม่มีบารมีทางการเมืองนะฮะและก็
ครับ ครับ
บริหารการเมืองไม่เป็นนะ
ครับ
บริหารธุรกิจอาจจะเป็นนะแต่บริหารการเมืองเนี่ยโอ้โห
ครับ
บางเรื่องมันไม่มีเหตุผลนะ
ครับ
บางเรื่องเป็นเรื่องอารมณ์
ครับ
เหม็นหน้ากันก็ไม่เอา
ครับ
นะหรือบอกว่า นายกหยิ่งมากไม่คุยอย่างเงี้ยอภิปรายเลยยื่นกระทู้ทุกวัน
ฮะ ครับ
นะแล้วออกมาแถลงเพราะว่าเขาบอกว่าสภาเป็นที่พูด
อืม
นะสภาเป็นที่พูดแล้วยิ่งตอนนี้นอกสภาก็พูดอีก
ใช่ครับ
โอ้โหโอกาสของคุณเศรษฐาที่เราเคยบอกมาตลอดนะครับคุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจนะ
ครับ เป็นธุรกิจแถวหน้าเลยนะฮะครับภาพลักษณ์วิธีคิดเป็นคนรุ่นใหม่ครับ
ประสบความสำเร็จ ภาพลักษณ์เป็นคนรุ่นใหม่แม้จะอายุ61แล้วนะ
ใช่ครับ
62แล้วมั้งปีนี้
ครับ
นะครับ
มีแรงสนับสนุนที่ดีจากอดีตนายกหญิงเป็นผู้บารมีนอกพรรคเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งเป็น ครับ
เป็นลำดับแรกหากคุณเศรษฐา หากคุณพิธาโหวตไม่ผ่านก็จะมีการเสนอชื่อเป็นตอนนี้เป็นอยู่
ซึ่งก็เป็น อยู่นะครับ
นะครับ แล้วก็ไม่สุดโต่งสวบางส่วนก็จะหันมาลงคะแนนให้ครับ
แต่คุณเศรษฐาก็จะสะดุดเพราะอะไร
ครับก็คือมีความไม่ยืดหยุ่นทางการเมือง
ครับ
นะครับเคยประกาศเรื่องไม่เปลี่ยนขั้วนะครับ
ไม่เปลี่ยนขั้วแต่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วจะรับได้ไหม
เปลี่ยนละ <laughs> นี่แหละฮะ
เพราะอดีตมันตามมาหลอกหลอนไง
ครับ
ตอนนี้เขาขุดคลิปขุดอะไรที่พูดมาแล้วใช่ไหม
ใช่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 ครับ
คุณเศรษฐาก็ต้องไปแก้แล้วต้องอธิบายนะ
ก็คือไม่จับมือกับลุงนะครับแล้วก็เรื่อง112ก็โดนขุดนะครับแล้วก็ไม่รับคำสั่งจากคนแดนไกลอันนี้
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ครับ ไม่บริหารสสทั้งในและนอกพรรค
อันนี้จริง
ครับ
เพราะว่า ผมคุยกับคนในเพื่อไทยเองเนี่ยไม่ค่อยปลื้มคุณเศรษฐาเท่าไหร่นะแต่ปลื้มคุณอุ๊งอิ๊งนะ
ครับ ครับแล้วก็ไม่เท่าทันเกมการเมืองทั้งในและนอกพรรค
แน่นอนอันนี้นะครับ
ครับ
และก็สมมุติว่า ไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเป็นในที่ประชุมนะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบรรดาสสรัฐมนตรีทั้งในและนอกพรรค
ครับ ครับ
เขาจะคุยกับคุณเศรษฐาหรือเขาคุยนอกพรรค
อืม
เขาคุยคนนอกพรรค
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะคุยกับคุณเศรษฐาอาจจะไม่จบ
ใช่ครับ อืม
คุยคนนอกพรรคจบเพราะฉะนั้นเขาจะติดเลยว่าไม่เป็นไรคุณเศรษฐาไม่เป็นด้วยผมคุยข้างนู้น
ครับ อืม
คุณเศรษฐาเห็นด้วยอาจจะแบบข้างนู้นไม่เห็นด้วยแล้วตีกลับนะ
ครับ มันจะยิ่งบริหารยากนะฮะมันมีการคุยข้ามหัวกันไปมาอย่างนี้นะฮะ
ใช่บริหารยาก ถูกต้องถูกต้องนะฮะ
ครับ
และก็นอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้คุณเศรษฐามี3ปมร้อนนะ
ครับ
ที่สกัดการนั่งนายกอยู่แล้วก็บรรดาสวก็หยิบยกมา
ครับ
คุณชูวิทย์ก็หยิบมานะครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ก็คือเรื่องที่มีคลิปไปขุดคลิปกันมาว่าเคยพูดว่าจะแก้ไขมาตรา112อันนี้เนี่ยไปตอบคำถามของ
ครับ
The Standard ไว้นะครับตั้งแต่ช่วงรณรงค์หาเสียง
ครับ ตอนนั้นจะแก้ใช่ไหมพูดชัดเลยนะ
ใช่ครับ ครับแต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณเศรษฐาคือเขาไปถามนำว่าจะแก้หรือจะเลิก แต่จริงๆแกก็อาจจะตอบว่าไม่ทำทั้งสองอย่างก็ได้นะ
ไม่ใช่
ครับ แต่แกตอบว่าจะแก้ครับ
นะครับ
แล้วก็บอกว่ามีประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินของแสนสิริขณะที่นั่งบริหารเป็น CEO อยู่ตอนนั้น
อันนี้ที่คุณชูวิทย์เปิดประเด็นมา
ครับที่คุณชูวิทย์แฉมานะครับแล้วก็ท่าทีของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่ง
ครับ
จะสนับสนุนคุณเศรษฐาหรือไม่นะครับ
นะตอนนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าท่าทีเป็นยังไง
ครับ ครับ
งานยากคุณเศรษฐาเนี่ยครับคือต้องแก้อดีต
ครับ ใช่ครับ
เรื่องแนวคิดเรื่องแก้112
แล้วก็เรื่องไม่เอาพรรคลุงอันนี้พูดไว้หลายครั้งด้วยนะฮะ
ทั้งสองเรื่องถ้าสมมุติว่าตั้งรัฐบาลได้แล้วคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ต้องไม่แก้112ต้องเอาพรรคลุง
ครับ สวนทางหมดเลย
อันเนี้ย สวนทางหมดเลยนะ
สวนทางหมดเลย ครับ
ประเด็นเรื่องซื้อขายที่ดินแสนสิริอันนี้ที่เราพูดไปแล้ว
ครับ อันนี้เผลอๆจะโดนยื่นซักฟอกหรือเปล่า
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าก้าวไกลก็มีความแค้นอยู่
วาระแรกเลยเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
กับเพื่อไทยนะครับการบริหารทั้งนักการเมืองในพรรคและนอกพรรคอันนี้จริง
การเมือง อัน นี้ชัดเจนครับ ครับ
นะอย่างที่เราเห็นนะครับ เศรษฐากับแสนสิริเนี่ย
ครับ
อันนี้เราทำไทม์ไลน์ให้เห็นที่
ครับ
ตอบโต้คุณชูวิทย์นะหลังจากคุณชูวิทย์เปิดประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีแบ่งซื้อขายที่ดินเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่20 กรกฎาคมนะ
ครับ คุณเศรษฐาเคยออกมาบอกครับบอกว่าไม่กลัวคุณชูวิทย์จะมาแฉมั่นใจในความบริสุทธิ์พร้อมรับการตรวจสอบนะครับพอวันที่3สิงหาเนี่ยแสนสิริก็มาออกแถลงการ
คุณ ครับ
ตอบโต้คุณชูวิทย์นะครับบอกว่าซื้อขายที่ดินถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสตรวจสอบได้ฮะแล้วก็วันที่7สิงหาคือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับคุณเศรษฐาก็ไปยื่นฟ้องคุณชูวิทย์หมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย500
ครับ
ล้านครับ
ครับอันนี้ก็คือฟ้องแล้วคุณชูวิทย์กลัวเลยเหรอเห็นเงียบไปเลย กลัวฟ้องหรือมีเจรจาอะไร
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าทางคุณชูวิทย์ตอนนี้ก็คือถูกตั้งคำถามเหมือนกันนะทางเรื่องคุณเศรษฐาที่เงียบไปเห็นว่าจะมี
ครับ
episode 2 3 4ยังไม่มีนะ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ครับแล้วก็เรื่องของกัญชาไม่พูดถึงแล้ว นะฮะ
มันใครไปทำความเข้าใจกับคุณชูวิทย์หรือเปล่า ให้ความเป็นธรรมคุณชูวิทย์เหมือนกันนะ
เห็นเขาก็พยายามที่จะบอกว่าก็ทางนี้ก็ต้องทำเพื่อบ้านเมืองให้มีรัฐบาลไปก่อน
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
นะครับ ครับ
มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอต้องบอกเลยนะครับนอกจากประเด็นเหล่านี้แล้วเนี่ยเรื่อง112เนี่ยที่บอกว่าเป็นชนะติดหลังคุณเศรษฐา
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ที่จะต้องแก้เพราะเคยบอกใน Standard ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นวันที่3พฤษภาใช่ไหมก่อนเลือกตั้ง
ครับ ก่อนเลือกตั้งครับก็เป็นช่วงการตอบคำถาม yes or no ฮะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันตอบได้เลย
ครับ
yes กับ no ครับก็บอกว่าจะแก้แต่ไม่ยกเลิกนะครับ
ครับและก็ แก้ไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็โดนโจมตีในโลกออนไลน์เยอะนะ
ใช่ครับ
แล้วแกก็ออกมาทวิตหรือว่าบอกว่าถูกแฮ็ก
ครับถูกแฮ็กทวิตเตอร์ฮะแล้วก็มีการแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นต้องเอาเรื่องถึงที่สุดฮะ
ครับอ๋อ
ครับ
ถูกแฮ็กทวิตเตอร์ไม่เขาบนไอ้นักเลงคีย์บอร์ดว่าทวิตเตอร์ไม่ค่อยแฮ็กกันนะถ้าแฮ็กเฟซบุ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แฮ็ก YouTube อะไรเงี้ย
ครับ
นะก็เลยมึนๆเหมือนกันนะครับและแฮ็กทวิตเตอร์ของคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเศรษฐาทวิตว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีแฮ็กทวิตเตอร์
ครับ ครับ
จาก account ผมนะ
ครับ
และทำการแก้ไข
ข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิดครับ
ข้อความเดิม แต่อันเนี้ยนักเลงคีย์บอร์ดเขาจับได้
ครับ
ว่าบอกว่าทวิตเตอร์เนี่ยแก้ไขข้อความไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องไล่ไปทวิตต่อให้คนไม่เห็นข้างล่างนะครับอันนี้ก็เลยแบบว่าบางทีเนี่ยฮะมันมีร่องรอยไง
ครับ ครับ
นะครับไปทำอะไรนะครับ คุณเศรษฐาหลังจากนั้นเนี่ยพอถูกแบบนักเลงคีย์บอร์ดเขาบอกว่ามันแฮ็กไม่ได้มันลบไม่ได้นะ
ก็ครับ ครับ ครับ
มันลบไม่ได้เอาไม่ใช่แฮ็กไม่ได้
ครับ
ลบไม่ได้เนี่ยตอนหลังคุณเศรษฐาก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
บอกว่าอะไรนะ
ข้อความในอดีตทุกข้อความผมเขียนได้เองฮะทุกเรื่องมีที่มาที่ไปต่างวาระต่างอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นก็เสียใจนะครับที่บางข้อความจะมีผลต่อความรู้สึกนะครับแล้วก็บอกว่าจะไม่ลบข้อความฮะเพื่อเตือนใจว่าในอดีตมีความคิดและทัศนคติแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นก็แสดงว่ายอมทุกอย่างแล้ว
ครับ ยอมแล้ว
ครับผม
คือการนี้คือแบะท่าฉันจะเป็นนายกอ่ะ
ครับผม
ไอ้ที่เคยแบบว่า เส้นตึงผึงถ้าทำอย่างนี้จะขาด ที่บอกว่าไม่เอาลุงถ้าเอาลุงมาจะไม่เป็น
ครับ ตอนนั้นบอกว่าจะออกเลยนะฮะ
ใช่ หรือว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยจะบอกว่าพรรคน้อยพรรคเยอะไปบริหารยากก็จะไม่รับ
ครับ
แล้วตอนนี้ จะปรับปรุงเพราะจะรับ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเกิดโหวตนะคุณเศรษฐาเป็นนายกนายกเศรษฐาบริหาร
อยาก
ยาก